สวัสดี วันนี้เราจะมาตำบักหุ่งกัน
โอ้ย บักหุ่ง หุ่ง
A few moments later.
เรามาเริ่มกันเลย
มาเริ่มกันเลย
เริ่มใหม่กันเลย
คลิปนี้จุดประสงค์คือคืนความสุขให้พี่น้องประชา
A few moments later.
แขกผู้มีเกิบ โอ้ สวัสดีคนป่า
โอ้ พระเจ้า เออ คนป่าตบหัว ตำ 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 โจ๊ะ โจ๊ะ โอ้ พระเจ้า โอ้ พระเจ้า ตามผม มะนาวเยอะๆ จ้า
เอาใส่เลยบักสัตว์
เอาใส่เทะ มันทำไมเค็มจังเลยวะ มะนาวว่าอะไรเนี่ย ใส่อะไรต่อ มะเขือเคีย
อีนเอาเป้า
กลัวลูกบาศก์มาออก ไอ้เชี่ย
เอาไหม เอามาหยอมา
อีนเอาเป้า
เกลือ
เห็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะ
มะเขือเอฟเฟกต์ผม
ตอนนี้เราใส่มะละกอเข้าไปแล้วนะครับผู้ชม
ตามเอง
ต่อไปเราจะใส่คือ
ไอ้คองหยับออก
มะเขือนะครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดไปเลย โอ้ มะเขือ โอ้ มึงใส่น้ำโค้กเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดไปเลย
น้ำปลา
เขาจะใส่
ใส่เลย
<laughs> ตอนนี้แดกขี้ของเราเปียกหมดแล้ว อย่าใส่ อย่าใส่
แก้วมาให้กูแน่
เดี๋ยวมันจะอร่อย
น้ำปลา
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้ ตอนนี้แดกขี้ของเราได้ปาดลงไปแล้วหนึ่งตอน สองตอน แดกขี้ของเราใส่หัวทำไมครับคุณแดกขี้ โอ้ พระเจ้า โอ้ มันสุดยอดไปเลย
เอาปลาแหลก
แดกขี้มันจะใส่อะไรอีกครับ โอ้
แม่งเอาไป ออกไปไกลๆ เลย
ปิด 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 ปิด
เอาใส่ไม่ใส่อย่างอีกนะ โอ้ ต่อไปปลาแดกนะครับ โอ้ หรือว่าปลาร้า ใส่ลงไปแล้ว โอ้ พระเจ้า มันสุดยอดไปเลย
ใส่เกลือพริกผง
พระเจ้า ไปแล้ว
ไปแล้ว บ้านใครมันโล
มึงก็หันไปท้ายบักตุกอีกอะ
น้องไปท้ายไกลๆ
เอาครับผม ใส่
โอ้ยฟ้าว ชาติเราตัวเวทเราสุดตำยังไงไกล
โอเค เรียบร้อย ไป กิน
กินพ่อง
พี่มึงใส่บักนาวหน่อยเดียวมัน
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฟ้าดิวะ
มันมาได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอา คือโฉมหน้าของตำบักหุ่ง
ซิมครับ ซิม ซิม
จะชิมกันแล้ว โอ้
ซิม
โคเลเข้ากัน
โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เทลงจานเลย
โคตรอร่อยสัตว์เอ้ย
เทลงจานไปเถอะ
กูยังบ่อัด ไอ้โง่
เอายัง
มะม่วงก็อร่อย
ไอโฟน อะไร อร่อย
กูเอง
เปรี้ยวแก้ววะ น้ำผัด
เหี้ยโคตรแซ่บ
เดี๋ยวนะ เตรียม
กล้า มึงลุกมาเองเหรอ มึงลุกไม่เป็นเหรอ
มึงลุกมาเอง มึงลุกมาเอง ลุกมาเอง ผมก่อนนะ
ผมอยากจะบอกว่าเค็มมาก
อร่อยนะครับ
เฮ้ย ห้อย
รัศมีแข มันก็บ่ตรงกับมันอีกแล้ว
เซฟแบงค์ของกูอะ ทุกอย่างที่รวม
ปิดคลิปด้วยสลัน ปิดคลิป